ไปคุยกับมิมี่น้องสาว บอกว่ามี่ถ้าถ้าเรามีน้องอีกคนหนึ่งอ่ะจะให้ชื่อว่าอะไรดี น้องก็ตอบมาเลยไทนี่ไง ไทนี่ก็แปลว่าเจ้าตัวเล็กอยู่แล้ว แล้วก็เป็นน้องคนสุดท้องอะไรเงี้ยผมก็เลยผมก็เลยซื้อเลยว่าตั้งตั้งเอาเอาชื่อแฟนคลับนี่แหละว่าไทนี่มันก็หมายความว่า ผมก็ให้ผมก็อยากให้ทุกคนเป็น ส่วนหนึ่งในครอบครัวของผม ผมก็รักทุกคนเหมือน เป็นน้องคนหนึ่ง
ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
Happy Birthday นะครับไทนี่ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็จิมก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่หรือว่าอยู่มานานแล้ว ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านไทนี่นะครับ แล้วก็ขอให้ครอบครัวเราอยู่ในแบบอบอุ่นนะครับ รักกันไปนานๆนะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานดีๆ แล้วก็จะได้เจอทุกคนบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ ไว้เจอกันนะครับ Happy Birthday
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหนจะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร